เป็นปลาชุดใหม่เหรอครับน้องชว่า ปลาโทไซใช่ไหมครับ โอ้คูจากุอันนี้อาศัยพันธุ์อะไรซูซุย สวยนะนั่นน่ะ ว้าว
สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังรอปลาชุดใหม่ที่เป็นปลาโทไซหรือปลาอายุระหว่างหนึ่งปีที่จะนำเข้ามาที่ฟาร์ม Thaicarp เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับปลาชุดใหม่จะเข้ามาที่ฟาร์มของ Thaicarp แต่คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำปลาราคาพิเศษ โละล้างสต็อกก่อนที่ปลาชุดใหม่ จะเข้ามาครับ
วันนี้ลูกค้ามาซื้อปลาราคาพิเศษครับ
วันนี้ผมจะมาทำการคัดปลาเพื่อทำการโละล้างสต็อกนะครับเป็นปลาอายุนิไซว่ากันตรงๆก็เป็นปลาที่ไม่ได้สะสวยอะไรมากมายครับแต่ว่ามี ดี เอ็น เอ ระดับโลกจากสกายฟิชฟาร์มสำหรับท่านใดที่สนใจ ปลาจากฟาร์มสกายในราคาย่อมเยาติดตามได้เลยครับ และสำหรับปลาที่จะจัดราคาพิเศษในครั้งนี้จะประกอบไปด้วยปลาที่ขายเป็นรายตัวก็คือมีราคาต่อตัวนะครับแล้วก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะเป็นการ รวม mix นะครับคือ ขายกันเป็นชุดๆแต่ละชุดอาจจะมีห้าตัวหกตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะของปลา ซึ่งจะขายเป็นราคาเหมาก็เป็นราคาพิเศษเช่นกันและสำหรับปลาสายพลักนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นโคกุโชวะซันเกะนะครับหรือว่าชิโรอะไรพวกนี้นะครับตันโจซันเกะอะไรพวกนี้จะเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มซึ่งจะมีใบ certificate ให้ เรียกได้ว่าเกือบทุกตัวครับจริงๆนั้นมีใบ cer ทุกตัวแล้วครับแต่บางทีช่วงนี้ผมไม่ได้อยู่ฟาร์มนะครับมีพี่ที่เขาที่ฟาร์มเขาขายปลาอาจจะมีการหยิบใบ cer นั้นผิดตัวไปนะครับก็อาจจะทำให้หาใบ cer ไม่เจอแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีใบ cer แถมให้เกือบทุกตัวครับสำหรับปลาราคาพิเศษในชุดนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ปลาราคาพิเศษที่ขายแบบรายตัวครับ มาเริ่มกันที่ชุดแรกครับชุด เอ หนึ่ง มีปลาทั้งหมดห้าตัว เป็นซันเก้จากสกายฟิชฟาร์มทุกตัวครับปลาทั้งหมดนี้นะครับเป็นปลาอายุนิสัย ทั้งหมดเป็นปลาที่ถูกนำเข้ามาตอนเป็นโทไซเมื่อปีที่แล้วนะครับสำหรับปลาเกรดนี้ที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับก็จะเป็นปลาเกรดเริ่มต้นนะครับหรือว่าเป็นปลาเกรดเล็กๆสวยงามนะครับไม่ใช่ปลาที่จะใช้ในงานโฟคัลโชว์หรือว่างานประกวดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวละ สองพัน บาทจากสกายฟิชฟาร์มมีใบ certificate ให้ครับ มาต่อกันด้วยชุด เอ สอง ครับเป็นปลาจากสาไก่ฟิชฟาร์มมีใบ certificate ให้ทุกตัวเช่นกันนะครับ อ่างนี้จะมีปลาซันเก้อยู่สองตัวนะครับมีโชวะหนึ่งตัวแล้วก็มีโคโกหนึ่งตัวรวมไปถึงมีเบโก ชิโรเบโกนะครับหนึ่งตัว โชวะตัวนี้ดูดีๆก็ สวยนะครับเป็นโชวะจากสาไก่นะครับ เช่นกันครับสำหรับปลาเส้นนี้ก็เป็นปลา นิไซ จากสาไก่ฟิชฟาร์มไซส์ของปลาตัวนี้ก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนนะครับถือว่าเป็นปลาที่ไม่ได้มีการเจริญเติบโตที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็แต่ก็สามารถที่จะเลี้ยงให้โตมากกว่านี้ได้นะครับด้วย ดี เอ็น เอ ของเขา ยังไงท่านใดสนใจลองเอาไปเลี้ยงดูได้ครับตัวละ สองพัน บาทพร้อม certificate จากสกายฟิชฟาร์ม จะซื้อแยกซื้อเดี่ยวหรือว่าซื้อเหมาได้หมดครับถ้าท่านใดซื้อหลายตัวก็จะมีราคาพิเศษให้เพิ่มเข้าไปอีกครับ ต่อมาจะเป็นชุด เอ สาม ครับเป็นชุดราคารายตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะเป็นปลาที่ drop ลงมาจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ทั้งหมดก็เป็นปลานิไซเจนนะครับมีซันเก้สามตอนอยู่ตัวนึงนะครับเป็นกิลินตัวนี้จะไม่ใช่ของซาไกครับตัวนี้เป็นของเบปุนะครับมีใบ cer ให้และที่เหลือก็จะเป็นโชวะจากซาไกฟิชฟาร์มทั้งหมดครับมีใบ cer ให้จากซาไกฟิชฟาร์มครับ ชุดต่อมาครับเป็นชุด เอ สี่ ชุดนี้จะมีความ drop ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ขายตัวละ หนึ่งพัน บาท เป็นปลาจากซาไกฟิชฟาร์มยกเว้นเจ้าตัวโคโรโมะครับตัวโคโรโมะที่เป็นปลาจากโอซากะคอยฟาร์มนะครับเป็นโคโรโมะสามตอน อ่าชุดนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมากว่าชุดนี้นิดนึงนะครับตัวตันโจซันเก้ตัวนี้มีอาการเป็นหวัดนิดนึงครับที่ตัวแดงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยว ลงบ่อไม่กี่วันก็เป็นปกติครับ ชุดต่อไปครับเป็นชุดสุดท้ายของปลาที่เป็นปลาราคารายตัวนะครับ ชุด เอ ห้า ราคาตัวละ หนึ่งพัน บาท ในปลาชุด เอ สี่ แล้วก็ เอ ห้า จะมีปลาชวะอย่างละหนึ่งตัวนะครับซึ่งจะเป็นชวะที่มีรูปทรง short body หรือว่าสั้นนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขานะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ปลาจากซาไกฟิชฟาร์มในราคาย่อมเยา ถึงจะเป็นปลาที่ดูอาจจะไม่ค่อยสวยมากแล้วก็เป็นปลาโละล้างสต็อกแต่จริงๆนะครับตอนนำเข้ามานั้นเรียกได้ว่าขายขาดทุนครับต้นทุนตอนที่นำเข้ามานั้นต่อตัวนั้นมากกว่านี้เยอะครับ สำหรับปลาชุดต่อไปนะครับเป็นปลาชุดเหมารวม เริ่มต้นกันที่ชุด บี หนึ่ง ชุดเหมารวมก็คือต้องซื้อหมดทุกตัวนะครับเรียกได้ว่ายกทั้งอ่างไปครับ อย่างปลาชุดนี้นะครับเป็นปลาเอาใจคนที่ชอบปลาไซส์ใหญ่เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับอันนี้ต้องบอกนะครับเห็นในกระมังนี้อันนี้คือกระมังหนึ่งเมตรนะครับ ปลาแต่ละตัวนั้นมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบห้าบางตัวอาจจะมีถึงแตะแตะหกสิบเซน อ่าท่านใดสนใจนะครับปลาซาไก่ราคาพิเศษแบบนี้ชุดแรกคือชุด บี หนึ่ง มีปลาทั้งหมดเจ็ดตัวต้องซื้อไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวราคา สี่พัน บาท เหมาหมดนี่ก็คือต่อตัวราคาถัวเฉลี่ยมาก็แค่แบบห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่มีแล้วครับปลาซาไก่ราคานี้นะครับมีใบ certificate ให้นะครับ มาต่อกันด้วยปลาชุดเซตที่สองครับเป็นชุดเหมาๆนะครับชุดนี้เป็นชุด บี สอง ห้าตัวขายเท่าไหร่ดีครับ ในนี้มีปลาที่เป็นตัวเหงือก อาร์ อาร์ นิดนึงนะครับเจ้าสันเก้นะครับอ่ะมีปลาที่มีตำหนิเพราะฉะนั้นชุดนี้ ขายไปนะครับห้าตัวปลาจากซาไกฟิชฟาร์มห้าตัว หนึ่งพัน บาทในนี้จะมีปลาที่เป็นกิลินนะครับเป็นสันเก้ของเบปูอีกหนึ่งตัวนะครับมีใบ certificate ให้เช่นกันนะครับ จัดไปครับห้าตัว หนึ่งพัน บาท ถูกกว่านี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วครับ มาจัดกันต่อด้วยชุด บี สาม ครับ ชุดนี้เป็นปลาที่สมบูรณ์ทุกตัวครับ มีโงชิกิ จากเบปุ มาเก้เลียนหนึ่งตัวครับ นอกนั้นที่เหลือนะครับเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มทุกตัวแล้วก็มีใบ certificate ให้ครับ ชุดนี้ครับ ห้า ตัวจัดไปครับ สองพัน บาท ห้า ตัว สองพัน บาท ถูกจนขนลุกครับ มาต่อกันที่ชุด บี สี่ ครับ ชุดนี้เน้นเป็นปลาที่มีขนาดที่เล็กที่สุดครับ ไซส์ก็ประมาณสัก ยี่สิบ เซน ยี่สิบห้า เซนครับ เป็นปลาที่ถือว่าเล็กมากๆครับ ที่เป็นปลาอายุ สอง ปีนะครับ แต่ว่ามีไซส์ขนาดที่เล็กมากๆ ก็ไม่ทราบด้วยสาเหตุอะไรนะครับ อย่างเจ้าซูซุยตัวนี้ ตอนนี้นะครับ ปลาโทไซที่นำเข้าใหม่นั้น คือตัวใหญ่กว่าไอปลาตัวนี้ครับ ปลาตัวนี้คืออายุ สอง ปีนะ <laughs> อ่ะ ชุดนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบปลาเล็กๆ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ เห็นว่าตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าแข็งแรงมากครับก็ท่านใดที่เป็นบ่อเล็กๆ ไม่อยากจะได้ปลาใหญ่ปลาโตก็ชุดนี้ครับเหมาะมากครับ จัดไปครับ หก ตัวเพียง หนึ่งพัน บาทครับ ซูซุยของทานี่นะครับ ส่วนอาซากิของโอซุกะและตัวซันเก้กิรินสองตัวนั้นเป็นของเบปุครับ มีใบ cer ให้นะครับ แล้วก็ตัวโคกุสองตัวนั้นเป็นของสกายฟิชฟาร์มครับ รวมไปถึงเจ้าชิโรซุริก็เป็นของสกายฟิชฟาร์มเช่นเดียวกัน ปลาซาไกไม่ใช่ว่าจะใหญ่ทุกตัวนะครับ มาต่อกันด้วยชุด บี ห้า ครับ ชุดนี้มีปลาทั้งหมดอยู่ ห้า ตัว เป็นปลาจากเบปุมีใบ cer ให้ทุกตัวนะครับปลาเซตนี้เป็นปลาที่สวยนะครับ จริงๆแล้วก็ขออนุญาตขายแพงขึ้นมาหน่อยนิดนึงครับ เป็นทั้งหมด ห้า ตัว สองพัน บาทครับ เป็นปลากิรินทั้งหมดครับ ปลาชุดนี้เป็นปลาที่เอาจริงๆแล้วเป็นปลาที่สวยนะครับ แต่ว่าจะมีไซส์ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก อย่างปลาชุดนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบ เซนครับ มีตันโจซันเก้ มีโคกุสี่ตอน มีซันเก้สามตัวนะครับ เป็นปลาจากเบปปุทุกตัว แล้วก็มีใบ certificate ให้ทุกตัวครับ ห้า ตัว สองพัน บาท โอ้ย ถูกกว่านี้ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนอีกแล้วครับ ชุดต่อมาครับ ชุด บี หก ชุดนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ จัดไปครับ ห้า ตัว สองพัน บาท โอ้ย ถูกจนขนลุกครับ สันเกตตัวนี้สวยนะครับ เป็นของเบปุมีใบ cer ครับ ที่เหลือจะเป็นของสกายฟิชฟาร์มทุกตัว มีใบ cer ให้เช่นกัน ชุดต่อมาครับ บี เจ็ด มีปลาทั้งหมดแปดตัว มีปลาในนี้นะครับจะมีปลาตัวหนึ่งที่ท้องอ่า จะป่องๆเลยนะครับเป็นโคกุตัวนี้นะครับเป็นโคกุซาไก ก็ชุดนี้นะครับมีทั้งหมด แปดตัวมีปลา defect หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นนะครับแปดตัวขายไปนะครับ หนึ่งพัน บาท แปดตัว หนึ่งพัน บาทครับเป็นปลาจากซาไกฟิชฟาร์ม แต่จะมีสันเกตที่เป็นกิรินอยู่หนึ่งตัวเป็นของเบปุครับมีใบ cer ให้เช่นกันครับ ชุดต่อมาครับเหมาเหมาครับห้าตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นปลาจากซาไกฟิชฟาร์มทุกตัวครับสำหรับอ่างนี้ อ่างนี้จะมีเด่นก็คือเจ้าซันเก้สามตอนตัวนี้ครับ อ่าท่านใดสนใจนะครับถูกมากๆครับ ห้าตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชุดสุดท้ายครับ บี เก้า โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ตักปลาจนปวดหลังแล้วครับ อ่านะครับสำหรับชุดสุดท้าย บี เก้า นั้นเหลือปลาทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับผมจับมาถ่ายรวมแล้วครับในนี้จะมีปลาจากสกายฟิชฟาร์มอยู่สามตัวนะครับเป็นซันเก้สองแล้วก็โคกุหนึ่งส่วนซันเก้กิรินอีกสามตัวนั้นเป็นของเบปูครับมีใบ cer ให้นะครับ อ่าเอาไงดีชุดสุดท้ายละอ่าไปนะครับหกตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหมาเหมาครับหกตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจปลาชุดไหนเซตไหนก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเพจ Facebook นะครับเบอร์โทรส่วนตัวของผมไลน์ส่วนตัวของผม พูดคุยกันได้ครับจะซื้อที่เป็นเซตรายตัวหรือจะซื้อที่เป็นเซตเหมา ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนะครับสามารถที่เข้าไปดูสถานะว่าปลาแต่ละเซตนั้นว่างหรือเปล่าได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างที่ผมจะ ปักหมุดไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube Thaicarp ตลอดมาตอนนี้ Thaicarp ใกล้จะถึง เจ็ดหมื่น subscribe แล้วครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะทำคลิปให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี นั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นแจ้งสิทธิ์เพื่อที่จะรับสิทธิ์ได้ปลาคาร์ฟฟรีๆจาก Thaicarp ไปเนื่องในโอกาสที่ช่อง YouTube Thaicarp นั้นจะถึง เจ็ดหมื่น subscribe ครับ มีความสุขกับการเลี้ยงปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ